สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตาม ทางช่อง YouTube สมร คนบ้านนอก
แสงไฟสว่าง
ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาส มา เที่ยวพระธาตุพนมมาไหว้มานมัสการพระธาตุพนม ก็คือเที่ยวมาเรื่อยๆแหล้วครับมาค่ำอยู่นี่พอดียังบ่ได้หาที่พักเลยพักไสวะ ยังไม่มีที่พักเลย ระวังรถเด้อระวังรถเด้อ สวยงามครับกลางคืนก็ได้ นี่ถ่ายรูปสวยอีกจุดหนึ่งนี่ไงยืนอยู่ในหน้าประตูแล้วก็ถ่ายเข้าไปนี่สวยขนาดเลยนะ
ทองคนละชุดค่ะแม่ดอกไม้ข้างๆเลยจ้า
นี่ครับ นี่เดี๋ยวเข้าไปก่อน
แม่
ไปดูครับ
ค่ะ10 บาทจ้า
ครับ
แม่รางวัลนะคะ
งามบ่
งาม
สุดๆเลยว่ะมุมไหนก็งามถ่ายมุมไหนก็งามหมดทุกมุม ถ่ายมุมไหนก็งามพระธาตุนั่นเด้อดอกไม้ธูปเทียนไปอันนั้นหยอดตู้เอาอยู่หั่นก็ได้ไปไหว้นี่ล่ะไหว้เอาเข้าไปไหว้ทางในก็ได้ ครับเดี๋ยวมีพวกขายดอกไม้ธูปเทียนด้านนอกก็ บ่ต้องก็ได้ครับเพราะว่าข้างในจะมีดอกไม้ธูปเทียนก็แล้วแต่กำลังศรัทธาหยอดตู้ ได้ครับ เลือกเอาเลยหยอดตู้แล้วก็เลือกเอาเลย เออ เราไปเวียนในพระธาตุ
เอาเวียนในพระธาตุ
ฮะ มา นั่นไปเขาไปแล้วก็ย่างเวียนพระธาตุถอดรองเท้าไว้ แล้วค่อยไหว้สามรอบ
จะหอนแบบเปียงๆเลยเนาะ
อย่าไปเสือ
แต่บ่มีธูปบ่มีเทียนบ่มี
เออเขาก็ไหว้แค่นี้ล่ะ
ก็จะไม่แค่นี้เดียวละ
เขาก็ได้จุดอยู่แต่ว่าเขาบ่ต้องดอก ไปครับหลวงพ่อ อะไรนะหลวงพ่อได้ค่อยๆเขาต้องถามนะครับ พี่เวียนทั้งพี่เด้อ
ถูกเทียนนี่บ่
เวียนทั้งพี่เวียนทั้งพี่เวียนทั้งพี่
เวียนก่อนเหรอ เขาเรียกว่าลอยก่อน
สามรอบ เดี๋ยวค่อยมาไหว้กล่าวคำมันจริงพวกเราสิสวดมนต์ไปนำล่ะเขาเวียน
ได้ถ่ายรูปเฉย
เฮ้ยยากเนาะเราอะ
ๆเห็นพระธาตุด้วยนะ
โอ้ยถ่ายยาก
ได้ไหม
สวยทุกมุม นั่งลงต่ำๆ
ต้องถอยอีกไหล
พระธาตุเรณู อำเภอเรณูนคร
จากบูชามีวันเกิดก็เชิญได้เลยครับท่านที่ดอกละ20 บาทนะครับโยม ในฐานะที่ต่อไป5 ปี ก่อนต่อไป ให้ผมมาตรวจอีกรอบหนึ่งถ้าไม่เป็น หายเก่งเด้อถ้าผมเก่งแล้วเราจะต่ออีกทีนะครับ
นะขอละครั้งเบิ่ง
เอาไปแล้วนะครับมาได้เลยมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนมาในที่โบสถ์นะโยม ที่สลับดอกไม้เทียนที่สวนวัดก็แล้วแต่กำลังทรัพย์กำลังศรัทธาสลับบูชาดอกไม้ธูปเทียน อาจจะได้นะโยม
คำนมัสการพระธาตุเรนู
แล้วแต่ศรัทธามาสลับบูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จแล้วท่านจะทำบุญเป็นที่บวชพระบรมธาตุก็เชิญได้เลยนะโยม
เป็นพระธาตุ ประจำวันหยังวะ
แต่ก็ต้นที่จะให้บูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนก็แล้วแต่ศรัทธา โยมท่านใดเกิดวันจันทร์ก็แนะนำให้ท่านเอาธูปเทียน15 ดอกเป็นของเรียกนะโยมสำหรับคนโยมที่เกิดวันจันทร์
พระธาตุประจำวันจันทร์มานะ เขาจะฝากคนเมื่อนำสาแก้วอยู่ศาลาลำดวนมา <laughs> ไอ้รถตู้ฝากด้วยไหมอยู่ศาลาลำดวนนะ นี่คือบริเวณภายในวัดพระธาตุพนม เอ้ยบ่แม่น <laughs> ผิดขอโทษวัด พระธาตุเรนูนคร ตอนเช้าๆครับ 7 นาฬิกากว่า ว่าจะเดินทางไปเป็นทางผ่านจะเดินทางไป ถ้ำผาแด่นครับจากธาตุพนมไปถ้ำผาแด่นต้องมาผ่านอำเภอเรนูก่อนก็เลยแวะ นมัสการพระธาตุเรนูนครก่อนครับ
ท่านว่าพระธาตุเสร็จแล้วจากที่โบสถ์ก็เชิญได้เลยนะคุณโยมในโบสถ์ อาจจะไม่จำเป็นต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไปไหว้พระองค์แสนพระประธาน ขอพรได้เลยนะคุณโยมในโบสถ์ ส่วนประธานนาคก็ตั้งบาท108 สะดอกเคราะห์ต่ออายุก็เชิญได้เลยแล้วแต่ศรัทธา
พระองค์แสน
จะสมบูรณ์เป็นค่าน้ำค่าไฟก็มาทางด้านนี้นะคุณโยมที่ประชาสัมพันธ์สำหรับ คุณค่าน้ำค่าไฟค่าภัตตาหาร พระสงฆ์สามเณรก็เชิญได้มาทางด้านนี้อีกบนนึงก็เทียนวันเกิดนะคุณโยมลอยเคราะห์ลอยโศกรับโชคเสริมดวงมาบูชาได้เลยนะตกละ20
พระประจำวันจันทร์
บาทมาทางด้านนี้สำหรับเทียนวันเกิด
ฝนก็ตกลิ้นนะครับ ลิ้นไปปล่อยๆครับ มุมสูงมุมไกลของพระธาตุเรนู ครับก็ เราจะได้เดินทางกันต่อแล้วครับบัดนี้